แต้มแรกครับ โอ้โหหลุด โอ้โหหลุดโอ้ เอาเอ้ยหลุดเลยวะ โอ้คนประมาณ โอ้ วางยังดี โอ้โหหลุดได้ไงครับ โอ้ สาเฝ้า อ้าวบอกวางลงยังดี โอ้โหนะครับ พลาดแต้มแรกโอ้โห ตัวหมายเมื่อกี้ หลุดเลยวะ อู้เสียดาย
เอาครับ ปลดขึ้นแล้วแล้วเนาะ ตัวไม้อีกตั้งหากครับติดหลุด หน้าค่าครับนกฝึกครับ โอ้คลิปที่แล้วก็ติดหลุดคลิปนี้มาติดหลุดครับลงสองโตครับลงสองเทียเลยตามคลิปแล้วครับ โอ้โหเซ็งเลยครับมือนี้ นี่เนาะเพิ่นอยู่เนี่ยที่อูปลานี่เนาะนี่ครับ เหมือนเดิมครับ การอ่านหมาย นี่ครับ หน้าค่าอยู่ซื่อนี่เนาะ พ่นอยู่นี่ นี่ครับ <laughs> นี่เนาะ นี่เนาะตัวหมายจะอยู่ต้นนี้เนาะครับนี่แถวนี้ละผมก็นั่งเบิ่งอยู่ในอุ้มแล้วครับมามาจับไปถึงหัวผมแล้วครับมองนั่นนะ ลงรอบแรกมันเห็นขึ้นมันด่าขึ้นไว้ขึ้นครับตัวที่สองมาในทางหุ่นหลังครับต้นนั่นนะครับ มาในทางนั่นละลงมานี่ครับสักจึกลงนี่แลนมานี่เนาะเออ การอ่านหมายก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่เนาะ นี่เลียวเห็นนกเขาอะไรง่ายๆครับนกฝึกครับ ใส่เดินเลี้ยงงัว เพิ่นเลยเนาะ ใส่ลานเก่ามีโชคมาแล้วครับ ลานเหมือนอัดกันครับบอกมีโชคเป็นชั่วโมงเนาะบอกคู่อ่างกันนี่ไม่ยอมลงครับ มาเจอเอาหน้าข้ามาใส่เนาะนกฝึกเนาะขันแน่มาขันแน่ครับล่วงครับ โอ้นกพิราบ โอ้ พลาดครับมื้อนี้ เอาครับ เจ้านาคา อี พี สองกับพ่อหมานึกเอาครับติดหลุดอีกแล้ว <laughs> โอดคืนติดเล็บแล้วผมฝ่าเรียนมาอยู่ครับ มาว่าถึงมาว่าในว่าท่านครับ ติดไปก่อนอาลาดทำกันติดปลายเล็บนี่เป็นดีแหละครับนก นี่เนาะก็ปลาแกมอย่างที่แม่ มันกัน นกมันลูขึ้นครับคนตามไหลครับผมว่า ตัวไม้นี่ผมพ้นแต่มาเทียที่สองเลย นกเหนียวเป็นเหนียวครับนี่เหนียวนึบเลยครับ ว่าสิลงได้เนาะ อัดกันหมึกโดนหนึ่ง นกฝึก นกฝึกถือ นกปลาอัดเมื่อกี้นี่เฮ้อ อยู่ขิงมิงอะ นกฝึกมาแต่ว่ามันก็จวดที่เราละครับ ค่อยๆฝึกไปครับ ฝึกล่ออยู่ครับนกว่าจะได้อายุ แปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยครับ นกสายนาแลนะครับที่ผมเปียวมาเหมือนครับเจ้านาคาครับ เห็นเบิ่งกันอีกเพียงหนึ่ง นี่ครับ สายนาแลเนาะ นี่ครับติดหนาด่างหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ ผู้หลายครับนกสายนาแล ใจได้ครับ นี่ครับที่ผมไปเอามาครับอีพี่ที่ผมไป ไทยอยู่บ้านนาแลเนาะเมื่อผมก็ไปเอาตัวนี้มานำครับ เจ้านาคา ไว้แต่ฝึกฤดูกาลหนาครับฤดูกาลนี้ ค่อยๆมีเวลาก็เอาออกมาครับบ่มีเวลาก็ เอาไว้บ้าน เอาครับ อีพีนี้ก็ ขอลาไปซ้ำนี้เนาะครับขันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตัวหมายคู่อ่างครับเสียดายหลายครับ ไปครับเริ่มล่มแล้วครับกลับบ้านกันครับแปดโมงแล้วครับ <laughs> ที่ปะต้อยอยู่แล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม